บั๊ก Task Manager ในอัปเดตเดือนตุลาคม และการแก้ไขอัปเดตของเดือนพฤศจิกายน ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าผู้ใช้ Windows สิบเอ็ด จำนวนมากเจอกับปัญหาประสิทธิภาพลดลงอย่างหนัก หลังติดตั้งอัปเดตเดือนตุลาคม หรือที่เรียกว่า October Optional Update เค บี ห้าศูนย์หกเจ็ดศูนย์สามหก ซึ่งมีบั๊กทำให้ Task Manager กลายเป็นนักฆ่าหน่วยความจำหรือ Memory Assassin บั๊กนี้เกิดขึ้นเมื่อผู้ใช้กดปิด Task Manager แล้วตัวโปรแกรมไม่ได้หยุดทำงานจริง แต่ยังคงค้างอยู่เบื้องหลัง เป็นกระบวนการล่องหนหรือ Ghost Instance ทุกครั้งที่เปิดปิดมันจะสร้างร่างแยกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยแต่ละร่างจะกินแรมประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมกและใช้ ซี พี ยู อีกเล็กน้อย ถ้าเปิดปิดหลายสิบหรือหลายร้อยครั้ง จะกินหน่วยความจำรวมกันมากพอที่จะทำให้เครื่องหน่วงอย่างเห็นได้ชัด ต้นเหตุที่แท้จริงคือมาจาก patch ของ Microsoft ที่ตั้งใจจะแก้ปัญหาการจัดกลุ่ม Process ใน Task Manager ที่แสดงผลผิดพลาดเช่น Spotify ถูกจัดอยู่ภายใต้ File Explorer แต่ระหว่างแก้กลับสร้างบั๊กใหม่ขึ้นแทน จนเกิด Task Manager ผีที่ไม่ยอมตาย ล่าสุดการแก้ไขก็มาถึงในเดือนพฤศจิกายนนี้ Microsoft ได้ออกอัปเดต เค บี ห้าศูนย์หกแปดแปดหกหนึ่ง หรือ November Cumulative Update โดยในเวอร์ชัน Build สองหกสองศูนย์ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ระบบได้ถูกแก้ไขเรียบร้อยแล้ว สื่อเทคโนโลยีต่างประเทศอย่าง Windows Latest ได้ทดสอบจริงและยืนยันว่าหลังติดตั้งอัปเดตนี้การปิด Task Manager จะกลับมาทำงานได้ตามปกติ ไม่มีร่างผี ไม่มีการกินแรมลึกลับอีกต่อไป ดังนั้นหากคุณเคยเจออาการเครื่องหน่วง หรือ Task Manager เปิดไม่ยอมหายไปจากรายการ Process แนะนำให้อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดได้เลยครับ นอกจากจะได้ patch ความปลอดภัยเดือนพฤศจิกายนแล้ว ยังได้ขับไล่ผีออกจากเครื่อง Windows สิบเอ็ด ของคุณอีกด้วย